ค่ะ
โอ้ครูคะเนี่ยหนูไม่ชอบอันนี้เลยค่ะครูไม่น่ามาไลฟ์อันนี้เลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ภาษาอังกฤษขึ้นเป็นร้อยรอบแล้วค่ะค่ากดเป็นร้อยรอบแล้วค่ะ
โอเค ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะนักเรียน ก็วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ ก็ขอรบกวนปิดไมค์ในระหว่างที่คุณครูสอนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เข้ามาก็เรียนรู้ไปตามพร้อมๆกัน สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เรียนก็เดี๋ยวจะ ให้เรียนเป็นวิดีโอย้อนหลังนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันเรื่อง อะไรนะ แป๊บหนึ่งนะ English Test นะคะ ก็จะเป็น แบบทดสอบภาษาอังกฤษพื้นฐานของ ภาษาอังกฤษนะคะ ของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ถึงปีที่6นะคะ ซึ่งความรู้เนี่ยเป็นความรู้พื้นฐาน ที่เรา ต้องเคยเรียนมาแล้วนะคะ แต่ว่าครูไม่รู้ว่านักเรียนบ้านแก่งเนี่ย มีความรู้ระดับพื้นฐานแค่ไหน ก็เลยให้ทำแบบทดสอบอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ ข้อที่1โอเค ข้อที่1นะคะคำถามถามว่า how โอเคแป๊บนึงนะคะ How are you A นะคะ มันเป็นถ้าเราเจอ ข้อสอบแบบนี้ หรือแบบทดสอบแบบนี้ก็คือมันจะเป็นบทสนทนานะบทสนทนาให้สังเกตนะคะ A แล้วก็เครื่องหมาย จุดสองจุดเนี่ยเขาเรียกว่า colon นะคะ A colon แล้วก็ B colon นั่นหมายถึง คนที่ชื่อ A นะคะ คนที่ชื่อ A เป็นคนกล่าวคำพูดนี้ นะคะ แล้วก็ คนที่ชื่อ B ก็ตอบนะคะ ก็ตอบ ทีนี้ A ถามว่า how are you B ก็ต้องตอบว่าอะไร นะคะ B ต้องตอบว่าอะไร อันนี้นักเรียนสามารถดูจาก ในกระดาษของนักเรียนนะคะ ในใบงาน ครั้งที่แล้วนะคะ ใบงานสัปดาห์ที่แล้วที่ บางคนส่งมาแล้ว แต่ส่งมาแล้วแค่2คนนะคะ ส่วนคนที่เหลือยังไม่ได้ส่งคุณครูเนื่องจากทำไม่เสร็จนะคะครูก็เอามาเฉลยแล้วก็ทบทวนไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ส่งมาแล้วหรือทำไปแล้วนะคะ เราก็จะได้แก้ไขไปพร้อมๆกันA ถามว่า how are you how are you แปลว่า How are you แปลว่า เธอเป็นอย่างไรบ้างนะคะ How are you แปลว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง B จะตอบว่าอะไรนะคะ ข้อ A I'm fine ข้อ B hello hello ส่วนข้อ
แป๊บนึงค่ะ
C พูดว่า nice to meet you nice to meet you นะคะ A B หรือ C คะอ้าวจ๋าจ๋าลองจ๋าจ๋าตอบข้อไหนจ๋าสามารถเขียนโต้ตอบกับครูได้ใช่ไหมจ๋าลองเขียนวงกลมข้อที่หนูตอบสิได้ไหมหายไปไหนละ
ครูคะหนูว่าอันนั้นนะคะ
เอออันไหนลูกข้อไหนคะ
ข้อ A ค่ะ
เดียว่าข้อ A ใช่ไหม และจ๋าล่ะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วเพื่อนเข้ามาอีกสองคนเข้าได้หรือยังเอ่ย จอยนี่เมฆเมฆกำลังเข้ามา โอเค ไม่เป็นไรอ่ะ
อยู่เพิ่งไหล
เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้นะเออ how are you
หนูขอ ให้เฉลยก่อนค่ะ
จ๋า
คะ
ว่าไงลูก
แป๊บนึงค่ะหนูขอหางานที่ครูให้เฉลยก่อนค่ะหนูหาไม่เจอค่ะ เขียนไป
ใบ งานอันที่ครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่กับเพื่อนเอาไปให้นะลูก
อ๋อ
โอเค How are you แปลว่าเธอเป็นอย่างไร ใช่ไหมคะ How are you แปลว่าเธอเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นจะต้องตอบว่าอะไรนะคะ ข้อ A บอกว่า I'm fine แปลว่า ฉันสบายดี Hello แปลว่า สวัสดี และ Nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้พบเธอ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อไหนคะ
ข้อ A ค่ะ
A เราตอบข้อ A ถูกต้องนะคะเฉลยไปเลยเนาะ ใครที่ผิดก็แก้ไปได้เลยเอาปากกาแดงวงกลมไปได้เลยนะคะ แก้ข้อที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป
จะดูงานก่อน
ข้อที่สองข้อที่หนึ่งผ่านแล้วนะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง
ครูเข้าไปก่อนหนูแล้วค่ะ
จ้าข้อที่สอง A ถามว่าอะไรไม่รู้ A ถามว่า blah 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 B ตอบว่า my name is Suda my name is Suda
แล้วเราไปเลย
เพราะฉะนั้นจะตอบว่าจะถามว่าอะไรนะคะ A จะต้องถามว่าอะไร
ไม่ใช่เรียน
ข้อ A ถามว่า
ต้องถามว่าคุณชื่ออะไร
ข้อ A ถามว่า what's your name ข้อ B บอกว่าอะไรคะ ออกเสียงตามครูด้วยนะ What's your name
What you
ส่วนข้อ B how are you และข้อ C how old are you What's your name how are you และ how old are you ต้องถามว่าอะไรคะเราไปดูความหมายของโจทย์แล้วก็ช้อยแต่ละข้อก่อนนะคะ โจทย์ที่บอกที่ B เป็นคนตอบว่า my name is สุดาแปลว่า ชื่อของฉันคือสุดา แล้วข้อ A what's your name แปลว่าชื่อของเธอคืออะไร ข้อ B how are you แปลว่าเธอเป็นอย่างไร และข้อ C how old are you แปลว่าเธออายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
เอ ถูกไหม
A ถูกต้องเก่งมาก อ้าวต่อไป ข้อที่สาม ข้อที่สามประโยคนี้อ่านว่ายังไงคะ เราเจอมาแล้วในข้อหนึ่งง่ายมากเลยนะคะ Nice to ตึ๊ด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  you
ยูด
Nice to nice to ตืดแล้วก็ you ต้องเติมคำว่าอะไรลงไปนะคะ ข้อ A meet ข้อ B read ข้อ C
เฉลยข้อหน้านี้
kids นักเรียนปิดไมค์ก่อนสักครู่นะคะ ปิดไมค์ก่อนนะ
ข้อสี่เหรอคะ
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ A เดี๋ยวโจทย์บอกว่าไง nice to nice to จุดจุดจุด you nice แปลว่าดีใจหรือยินดีนะคะ nice to แปลว่ายินดีจะดีใจที่จุดจุดจุด you แปลว่าเธอ ดีใจที่อะไรกับเธอนะคะ ข้อ A คือคำว่า meet m e t meet meet แปลว่า พบ ใช่ไหม แล้วข้อ B read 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 แปลว่า อ่าน และข้อ C เมื่อกี้จ๋าบอก C เหรอคะ C kiss kiss K I S S kiss แปลว่า จูบ เพราะฉะนั้น ดีใจที่ได้อะไรเธอ พบอ่านหรือจูบ อ่านเธอเหรอ จะไปอ่านเธอ เธอไม่ใช่หนังสือ
จูบค่ะ
จูบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ พบเหรอคะ
ดีใจที่ต้องดีใจที่พบค่ะ ดีใจที่พบเธอนะ เป็นการทักทายกัน ใครจะไปจูบกันเลยล่ะ เจอกันจูบกันไม่ได้ เดี๋ยวติดโควิด เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อไหนคะ เออข้อ A ข้อ
A ค่ะ
A meet นะคะจ๋า <laughs> จะจูบกันเลยนะ อ้าวข้อต่อไป ข้อที่ สี่ ข้อที่สี่ what's the name นะคะ ข้อนี้อ่านว่า what's the name เราจะเติมคำว่าอะไรลงไปนะคะ ข้อ A you
ยู
ข้อ B your และข้อ C your your มันออกเสียงคล้ายกันนะ ข้อ B กับข้อ C แต่เขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ
เรามาดูความหมายของโจทย์ก่อนนะคะ What ย่อมาจากคำว่า what is what is นะคะ แปลว่า อะไรคือ จุดจุดจุด name แปลว่า ชื่อ นะคะ อะไรคือ จุดจุดจุดชื่อ แล้ว choice ก็จะมีสามตัว you your และ your แปลว่าอะไรกันบ้าง มาดูข้อที่หนึ่ง you แปลว่าอะไรคะ เธอ
เธอ
your แปลว่า ของเธอ
ของเธอ
และ your ย่อมาจาก you are แปลว่าเธอคือ เพราะฉะนั้นเราควรตอบข้อไหนคะ อะไรคือ
ข้อ B ข้อ
ชื่อ
B ค่ะ เอ้ย C A D ใช่ไหม
ต้องตอบข้อ
A ค่ะ
A อะไรคือ ชื่อเธอ ยังไม่ถูกค่ะ ต้องเป็นชื่อของเธอ ตอบข้อ
เธอ
ข้อ B นะคะ บอกความเป็นเจ้าของมีตัว R ด้วย Y O U R your ออกเสียงว่า your your name ก็คือชื่อของเธอ เวลาภาษาอังกฤษจะแปลจากคำข้างหลังมาข้างหน้านะ เราเอาคำว่าของเธอไปไว้ข้างหน้าคำว่าชื่อ จะแปลว่า ชื่อของเธอ เช่น อย่างอื่น เช่น your pen your pen ปากกาของเธอ เขียนอันนี้นะ your อะไรนะ your แล้วตามด้วยสิ่งของก็จะแปลว่าสิ่งนั้นเป็นของเธอ เช่น your อะไรดี your pen เมื่อกี้เนาะตัวอย่าง your pen ก็คือปากกาของ เธอ แบบนี้นะคะ อ่ะต่อ
มะนาวจะไปจับปลาตอนไหน
ข้อต่อไปข้อที่ห้า
ไปด้วย
ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ ชื่อคนนะคะ มีเครื่องหมายจุดสองจุด ก็หมายถึงคนเนี้ยเป็นคนพูดนะคะ เป็นบทสนทนาเหมือนกัน คนชื่อ Mark M A R K อ่านว่า Mark เป็นคนพูดประโยคต่อไปนี้นะคะ Mark พูดว่า hi จุดจุดจุด Mark
ห้าสุด
hi จุดจุดจุด Mark เขาพูดว่าอะไรนะคะ เขาพูดชื่อตัวเองด้วย แล้วเขาจะต้องเติมคำว่าอะไรลงไป ข้อ A my name ข้อ B am และข้อ C I เออนักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะ
ข้อ B
เออเรามาดูความหมายกันก่อนเนาะมาร์คบอกว่าสวัสดี Hi แปลว่าสวัสดี สวัสดีจุดจุดจุดมาร์คเอ้ยมาร์คเป็นคนพูดเองนะว่าสวัสดี แล้วก็มาร์คนะคะ ข้อ A my name แปลว่า ชื่อของฉัน มันเหมือนกับเมื่อกี้เลย your name ชื่อของเธอ แต่ my name ก็คือชื่อของฉัน เอาคำที่เป็นเจ้าของไว้ข้างหน้า ข้อ B am แปลว่า am ย่อมาจาก I กับ am นะคะ เวลาพูดออกเสียงเป็นคำเดียว ก็เขียนย่อเป็น am แปลว่าฉันคือ ฉันคือ และข้อสุดท้าย I ตัวเดียวแปลว่า ฉัน เพราะฉะนั้น มาร์คจะต้องพูดว่า สวัสดี ฉัน
ฉันคือ
คือมาร์คเพราะฉะนั้นเขาต้องพูดคำว่า Hi
ฉันชื่อ
am Mark ตอบข้อ B มาโอเค ต่อไปข้อที่6เสียงที่บ้านดังมากเลย ไม่รู้เสียงบ้านใคร
เสียงบ้านหนูหรือเปล่าเขาพาน้องเขาเล่นกันเหมือนหมาเลยค่ะ
<laughs> จ้าโอเค ข้อที่ 6อ่ะ
เขาเล่นรถเข็นรถอะไรกันอยู่แล้วเขาค่ะเหมือนหมาที่หายเลย
เอาจ้างดคำหยาบนะคะเราพูดคำหยาบนะคะเดียคำว่าชิบหายพูดไม่ได้นะคะ โอเค โจ เป็นคนพูดประโยคนี้นะคะ และก็เฮเลนก็เป็นคนพูดประโยคอีกประโยคนึงนะ มันเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นสองคนพูดนะคะ ถ้าเราเจอเครื่องหมายจุดสองจุดเนี่ย ให้เข้าใจเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นชื่อคนที่พูดคำข้างหลังนี้นะคะ โจบอกว่า Hi Helen เฮเลนก็ตอบว่าตืดโจโจทักทายว่า Hi Helen เฮเลนจะทักทายกลับว่ายังไงตืดแล้วก็โจนะคะ มาดู
Hi สวัสดีหยอก
ตัวเลือกข้อ A บอกว่าอะไรคะ Hi
Hi
ข้อ B I'm fine และข้อ C
I'm fine.
ข้อ C อ่านว่าอะไร Goodbye แปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ โจพูดว่า
ตอบข้อ C ค่ะ
เดี๋ยวนะบอกหนูข้อ C เหรอ โจพูดว่า สวัสดีเฮเลนอ้าวแล้วเฮเลนก็ตืดตืดโจ เขาทักทายกันนะ
ตลอดเดี๋ยวไม่มีใครดูมือ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทักทายตอบกลับว่าอะไร ข้อ A Hi ก็คือ สวัสดี ข้อ B I'm fine แปลว่า ฉันสบายดี แล้วก็ ข้อ นิดนึงแล้วก็ข้อ C goodbye แปลว่า ลาก่อนเพราะฉะนั้นต้องตอบข้อไหนคะ
ข้อสี่
ข้อ C ลาก่อนเลยเหรอ เฮเลนเออ
ถามค่ะลาก่อนโจ
โจ โจ โจบอกว่า Hi เฮเลน สวัสดีเฮเลน เฮเลนบอกลาก่อนโจ <laughs> ไม่คุยด้วยเลยเหรอคะ
ก็ลาก่อนว่าเขาจะเดินกลับบ้านค่ะ
<laughs> ไม่เขาสวัสดีกัน การทักทายสวัสดีก็ต้องเขาสวัสดีมาเป็นมารยาทเราก็ต้องสวัสดีตอบกลับไป เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อไหนจ๊ะ
ข้อ
ข้อ A โอเค
A
ข้อ A ถูกต้อง ต่อไปนะคะ
โอ้แล้ว ก็แตงโม
ข้อที่7 ข้อที่7แล้ว ข้อที่7 A กับ B คุยกัน
ครูยังเฉลยไม่เสร็จเลย
A ถามว่าอะไร
เขียนไป
ข้อนี้เหมือนผ่านมาแล้วตั้งแต่ข้อแรกๆเนาะ
ไหนได้ตรงนี้
เออ ข้อ A
ค่ะ
บอกว่า What's your name? What's your name? B ตอบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด B ต้องตอบอะไรนะคะ A ตอบว่าอะไรคะ
พี่ต้องตอบว่า
A พูดว่า I'm fine B I'm B
ว่า
และข้อ C goodbye เออ อันไหนดี
ควรตอบว่า ก็ข้อ A ค่ะ
เออข้อ A เหรอ เรามาดูความหมายกันก่อนนะ What's your name มันแปลว่า ชื่อของเธอคืออะไร ชื่อของเธอคืออะไร เพราะฉะนั้นเวลาตอบจะต้องตอบเป็นอะไรคะ เวลาตอบก็ต้องตอบเป็นชื่อเหมือนกันถูกไหมคะ ข้อ A ตอบว่า I'm fine I'm fine แปลว่า ฉันสบายดี เออถามว่าเธอชื่ออะไรตอบฉันสบายดีได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะไม่ตรงคำถาม เพราะฉะนั้นจะต้องตอบอะไรดีนะ B บอกว่า I'm B ฉันคือ B เออ B พูดว่าฉันคือ B
ครูคะตอนนี้น้องหนูหอนเลยนะคะคะหนูรำคาญน้องหนูมากเลยค่ะไม่อยากให้ครูด่าน้องหนูมาก
โอ้ไม่ด่าไม่ด่ากันลูกโอเค และข้อ
ไม่
C goodbye goodbye แปลว่า
ก่อน
ลาก่อนตอบข้อไหน
ลา
ข้อไหนที่เป็นการบอกชื่อ
เออที่ว่าหนูเขียนให้
เขาถาม What's your name เธอชื่ออะไรข้อไหนเป็นการบอกชื่อ
ตอบก็ตอบ
ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C ข้อไหนคะคำตอบก็คือข้อ B นะคะ ข้อ B ข้อ B เป็นการบอกชื่อนะคะ B เป็นคนพูดนะคะ ตอบคำถามของ A ก็คือบอกว่า I'm B แปลว่าฉันคือ B เธอชื่ออะไร ฉันคือ B เอออย่างเช่นถ้าเดีย ถ้ามีคนถามเดีย What's your name? เดียก็ตอบได้ว่า I'm Deer หรือมีคนถามจ๋า
อันเชื่อ
เออมีคนถามจ๋าจ๋ามองเห็นไหมจ๋า
แอนจ๋า
ถามมีคนถามจ๋าว่า What's your name? ไหนจ๋าลองพูดซิเปิดไฟหน่อย
แอน
อะไรคะ
โอเค ถ้ามีคนถามจ๋าว่า
What's your name?
What's your name จ๋าจะตอบว่าอะไรคะ
My name is เหรอคะ
ได้ค่ะ
พูดค่อยๆพูด
My name is ปิรเซียสิงห์
เออเอาชื่อเล่นก็ได้
My nickname
ชื่อเล่นก็ได้
ฉันชื่อเบียร์
เออ I am Deer เอาแบบสั้นๆ ตอบเหมือนข้อ B ตอบเหมือนเฉลยเห็นไหม เขาบอกว่า am B ฉันคือ B เออ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเช่นถ้ามีคนถามครูอ่านะไหนลองถามครูซิ What's your name?
What your name?
I'm Nat. I'm teacher Nat. What's your name? จ๋าตอบสิ I'm จ๋าสั้นๆเลยนะ สั้นๆ เราสามารถใช้คำว่า my name is จ๋าหรือพูดว่า I'm จ๋าแปลว่าฉันคือจ๋าไหนลองพูดสิ
แล้ว
What's your name?
แอมจ๋าพูดเลย
แอมจ๋าเหรอคะ
เก่งมากถูกต้องค่ะ โอเคข้อต่อไป
ค่ะ
<laughs> มีคุณป้าเหรอคะบอกอยู่ข้างๆ <laughs> ข้อ8นะคะ <laughs> เรียนด้วยกันนะคะ คุณป้าคุณครอบครัว
ครูคุณหน้าคะถ้าหนูครูรีบเฉลยนะครูค่ะเพราะหนูจะไปหาปลาครูค่ะ
ค่ะ
หนูจะไปเล่นน้ำด้วย
จ้า โอเค ข้อ8เดี๋ยวอีก2ข้อนะมี10ข้อ ข้อ8 A พูดว่าอะไรไม่รู้นะคะ B ตอบว่า I'm fine I'm fine
เน็ตค่ะเน็ต
เออ B ตอบว่า I'm fine นะคะ ข้อ A how old are you? How old are you?
How old?
เออข้อ B how are you? นักเรียนสังเกตข้อ A กับข้อ B มันคล้ายกันมากเลย เพียงแต่ว่าข้อ A มีคำว่า old old แปลว่าแก่นะคะ แปลว่าแก่
คุณอายุ
ถ้าเจอคำนี้จะหมายถึงถามอายุ How old are you กับข้อ B how are you มีแค่3คำ how are you และข้อ C what's your name? What's your name? เมื่อกี้เจอข้อเมื่อกี้มาแล้วใช่ไหม What's your name แปลว่าอะไรนะ เธอชื่อของเธอคืออะไรใช่ไหมเรามาดูความหมายกันก่อน โจทย์ที่ B ตอบว่า I'm fine แปลว่าฉันสบายดีนะคะ ฉันสบายดีแสดงว่าต้องถามเขาว่าเธอเป็นยังไงใช่ไหมคะข้อไหนเอ่ย A ใช่ไหม How old are you? เธออายุเท่าไหร่
ดูว่าหนูด้วยว่า
B how are you? เธอเป็นอย่างไร หรือข้อ C what's your name?
ดี
ชื่อของเธอคืออะไรคำตอบต้องเป็นข้อไหนคะ
ข้อ A ใช่ไหมคะ
ข้อ A เธออายุเท่าไหร่หรอ ตอบว่า B ตอบว่าฉันสบายดีนะ เธออายุเท่าไหร่อ๋อ ฉันสบายดี ตอบตรงคำถามไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ตรง
แกอายุ
ต้องถามว่าเธอเป็นอย่างไรถูกไหม
ไม่ใช่
ต้องถามว่า how are
เป็นอย่างไร
you ตอบข้อ
No.
How are you?
D
ข้อ B ใช่แล้วค่ะ
How
How are you แปลว่าเธอเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเราก็ตอบ B ก็ตอบไปว่า I'm fine ฉันสบายดีเออถ้ามีคนมาถามจ๋าจ๋า how are you จ๋าตอบว่าอะไรลูก
I'm fine เหรอคะ
ใช่ค่ะ I'm fine เออถ้าเจอคำถามนี้นะ เจอสามคำคำนี้ how are you ตอบไปเลยค่ะ I'm fine สบายดีค่ะ ต่อไปข้อที่9ข้อที่9 how do you how เออ มีเว้นให้เติมหนึ่งคำ เมื่อกี้ เติมคำว่าอะไรนะคะ ข้อ A is ข้อ B am หรือข้อ C are ง่ายมาก
ข้อ A ค่ะ
อะไรนะ
หน้าไอเฟรมเรียนด้วยเนาะ
มีคนบอกข้อ
ข้อ A ค่ะ
มีคนบอกข้อ A คือคำว่า is เป็น how is you ใช่ไหม how แปลว่า
หน้าไอ
อย่างไร you แปลว่าเธอนะคะ
ค่ะ
is แปลว่า เป็น
เป็น
เออ am แปลว่า
ทำอะไรอยู่บ้าง
เป็น
เป็น
are ก็แปลว่า
น้อง
เป็น
เป็น อ้าว แล้วจะใช้อะไรดี
เป็น
<laughs> เป็นสามข้อเลย is ก็เป็น am ก็เป็น are ก็เป็นแต่มันมีกฎนะคะว่าเราจะใช้
นี่ค่ะ
อะไรให้นักเรียนสังเกตนะคะคำถามคือ how how แล้วก็ you คำถามถาม you เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า
แม่
you ใช้กับคำไหนนะคะ is am are อ่ะ
ที่บอกมือละ
ครูมีเพลงให้นักเรียนนะคะ ชื่อเพลงว่า เพลง is am are เพลง is am are นะคะเดี๋ยวลองฟังคุณครูร้องนะ
ค่ะ
เดี๋ยวฟังคุณครูร้องเพลงนะคะ Verb to be มีอยู่สามตัว มีสามตัว มีสามตัว
โย
Verb to be มีอยู่สามตัว คือ is am are he she it เราใช้กับ is ใช้กับ is ใช้กับ is you we they เราใช้กับ are ส่วน I ใช้ am เออได้ไหมไหนลองร้อง <laughs> ร้อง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 พร้อมกันนะ
ไม่ได้ค่ะ
ร้องเป็นค่ะแยกมีเลยไออา
ร้องพร้อมกัน เพลงเพลงทำนองเดียวกับหนูมาลีเลยหนูมาลีหนูมาลีอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
จบ
verb to be มีอยู่สามตัว มีสามตัว มีสามตัว verb to be มีอยู่สามตัว คือ is am are he she it เราใช้กับ is ใช้กับ is ใช้กับ is he she it เราใช้กับ is
ใช้กับ อี
You we they เราใช้กับ
ใช้กับอี
are ส่วน I ใช้ am เห็นไหมคะ verb to be มีสามตัว มีคำว่า is am are ทั้งสามคำเนี้ยแปลว่าเป็นเหมือนกันหมดเลย เป็นอยู่คือ จริง ๆ มันใช้ได้สามความหมายนะคะ ส่วน he she it เราใช้อะไรคะ is is นะคะ ใช้กับ is you we they เราใช้กับ are จำไว้นะคะ you we they ใช้กับ are ส่วน I ใช้กับคำว่า am เออ ทีนี้เราไปดูโจทย์ของเรา โจทย์ของเราถามว่า how จุดๆ you เห็นไหม you ใช้กับอะไรคะ
เอาเข้าบ้านมาเนี่ย
You ใช้กับ
เป็นเหรอคะ
เออ you ใช้กับ is am หรือ
อีท
are
อีท
is ไม่ใช่ เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ย้อนกลับไป he she is เราใช้กับ is he she it ใช้กับ is แต่เมื่อกี้เราเป็นคำว่า you ใช่ไหม you we they เรา
ค่ะ
ค่ะ
ใช้กับ are เรามีคำว่า you เพราะฉะนั้นเราใช้อะไรคะ
กับ อา
are
ใช้เอ
ต้องเป็น are นะคะ
เอ
เออ เราใช้ are ใน A R E อ่านว่า how are you นะคะ แปลว่าเธอเป็นอย่างไร how are you จำไว้นะคะ แต่ I ต้องใช้กับอะไรคะ I am เมื่อกี้เหมือนที่เราตอบพี่จ๋าตอบ I'm fine
I am sorry
เออ I am sorry แปลว่าฉันขอโทษ ฉันเสียใจ อันนี้ I'm fine แปลว่าฉันสบายดี โอเค ข้อสุดท้าย แป๊บหนึ่งโอ้ยกูกดผิด M M M am อะไรนะ am อะไรนะ ข้อ A I อ่ะ
แอม
I หรือข้อ B you หรือข้อ C hi am you เออ
ไฟ ยู
am fine am you หรือ am high
ไฟ ยูห้า
คำถามต่อจากข้อเมื่อกี้เลย ตอบง่ายมากเลยข้อไหน
ข้อยูค่ะ
am แปลว่า ฉันเป็น am แปลว่าฉันเป็นนะคะ ย่อมาจาก I am นะคะ I แปลว่าสบายดี you แปลว่าเธอ แล้วก็ข้อ C hi แปลว่าสวัสดี
ฉันเป็น ฉัน
ฉันเป็นเธอได้ไหมฉัน
เป็น
I am you ได้ไหมไม่ได้ I am high ฉันเป็นสวัสดีก็ไม่ได้
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องตอบว่า am fine ข้อ
ดี
A
ดีค่ะ
ข้อ A am fine ฉันสบายดีนะคะเออนักเรียนตอบอะไรมาในใบงานของนักเรียนนะคะ
อ่าไม่
ลองไป
บาย
ทบทวนนะคะ แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ
เดียว
โอเค see you next time ก็คือแล้วนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เป็นการตรวจการบ้านแล้วก็ทบทวนสิ่งที่เรียนไปนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานในการสนทนาภาษาอังกฤษเบื้องต้น เรื่องการทักทาย โอเค thank you จบแล้วจ้า
หนูไปกินน้ำมาเมื่อกี้นี่ค่ะ
เออ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ครูจะบันทึกไว้เป็นวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปดูย้อนหลังได้ อันไหนที่ไม่เข้าใจก็จะได้มาทบทวนบ่อยๆนะคะ
ค่ะสบายดี
แล้ว
โอเค เดี๋ยวก็ครูยังไม่ได้ทานข้าวเลย
สบายดี
เดี๋ยวจะไปทานข้าวก่อน Stop sharing
หนูกำลังจะกินข้าวอยู่เนี่ยค่ะ
สบายค่ะ
เออโอเค แค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะ ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ